องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู จับมืออำเภอศรีบุญเรืองปลุกกระแสรักกีฬา ทุ่มงบประมาณปรับปรุงสนามกีฬามาตรฐาน พร้อมหนุนการแข่งขันเซปักตะกร้อ ดับเบิลเซปัก ชิงถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลร่วม 50,000 บาท ในงานมหกรรมของดีศรีบุญเรือง เมืองเกษตรพอเพียง เฉลิมฉลองครบรอบ 59 ปีอำเภอศรีบุญเรือง ระหว่างวันที่ 1-6 มีนาคม 2567 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง ผู้สื่อข่าวแจ้งว่าเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 เมื่อเวลา 15:30 น.ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ดร.วุฒิพงษ์ ศิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู นายเพทาย จรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรือง พร้อม นายปรัชญ์ ศรีหนองโคตร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู และนายสมยศ อุปละ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกันแถลงข่าวการแข่งขันเซปักตะกร้อ ดับเบิลเซปัก ชิงถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลร่วม 50,000 บาท ภายในงานมหกรรมของดีศรีบุญเรือง เมืองเกษตรพอเพียง เฉลิมฉลองครบรอบ 59 ปีอำเภอศรีบุญเรือง ระหว่างวันที่ 1-6 มีนาคม 2567 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง และความคืบหน้าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู จัดสรรงบประมาณการสนับสนุนปรับปรุงสนามกีฬาฟุตบอล และสวนสุขภาพภายในที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง ในปีงบประมาณ 2567 ร่วม 3 ล้านบาท โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เขตอำเภอศรีบุญเรือง คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอศรีบุญเรือง และเยาวชนนักเรียนนักศึกษาร่วมกันแถลงข่าว ดร.วุฒิพงษ์ ศิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่าในเบื้องต้นได้มอบหมายให้นายปรัชญ์ ศรีหนองโคตร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู และนายสมยศ อุปละ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ลงพื้นที่ออกแบบสำรวจ โดยจะมีการปรับปรุงสนามฟุตบอล พร้อมปลูกหญ้าและไฟส่องสว่างในสนามฟุตบอลบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง พร้อมปรับพื้นที่บริเวณด้านหลังที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง เป็นลานอเนกประสงค์ของศูนย์ราชการอำเภอศรีบุญเรือง เพื่อรองรับเป็นสถานที่จุดจอดรถสำหรับคนที่มาติดต่อราชการ และจัดงานสาธารณกุศลในโอกาสอันสมควรต่อไป ในขณะเดียวกัน นายสมยศ อุประ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวว่า ตามที่อำเภอศรีบุญเรืองร่วมกันกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนกำหนดจัดงานมหกรรมของดีศรีบุญเรือง เมืองเกษตรพอเพียงสำหรับปีนี้อำเภอศรีบุญเรืองกำหนดจัดให้มีขึ้นระหว่างวันที่ 1-6 มีนาคม 2567 ภายในสนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรือง เพื่อเป็นการปลุกกระแสคนรักกีฬาและสุขภาพ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู จึงได้จัดให้มีการแข่งขันเซปักตะกร้อชิงถ้วยเกียรติยศและเงินรางวัลร่วม 50,000 บาท โดยแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็นรุ่นอาวุโส กำหนดอายุ รับสมัครจำนวน 12 ทีม และรุ่นประชาชนชาย รับสมัครจำนวน 16 ทีม ทั้งสองรายการดังกล่าวเปิดโอกาสให้เฉพาะผู้เล่นภายในจังหวัดเท่านั้น และรุ่นประชาชนทั่วไป เป็นการแข่งขันดับเบิลเซปัก เปิดทั่วไป ซึ่งในรายการนี้จะมีนักกีฬาทีมชาติมาร่วมแข่งขันด้วย พร้อมมีการจับสลากแบ่งสายการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย ด้านนายเพทาย จรกระโทก นายอำเภอศรีบุญเรืองกล่าวเพิ่มเติมว่า ในเบื้องต้นต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ที่มีมุมมองมิติส่งเสริมให้คนดีศรีบุญเรือง เดินไปสู่เป้าหมายของศรีบุญเรืองเมืองสี่ดี ในขณะที่อำเภอศรีบุญเรืองไม่มีพื้นที่ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว ที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจของพื้นที่ อันเนื่องมาจากถูกจำกัดด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แต่หากได้รับงบประมาณสนับสนุนปรับปรุงสนามกีฬาให้ได้มาตรฐาน และมีไฟสว่างสามารถเล่นกีฬาได้ตลอดในเวลากลางคืน ก็จะเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมให้ศรีบุญเรืองเป็นเมืองกีฬาในอนาคต
ท่านนายอำเภอว่าอยากจะปรับปรุงสนามฟุตบอลของที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองของเราตอนนี้มันยังระดับคงไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับที่คุยกันไว้แล้วเตรียมเข้าไว้ในแผนอบจ.และจะดำเนินการในเร็ววันนี้เมื่อวานก็มาดูนะครับก็คือว่าเราจะเอาดินจากนะครับ เขื่อนบั้งไฟแสนนะครับที่แข่งขันมอเตอร์ไซค์กันเอาเข้ามาถมที่นี่บดอัดแน่นนะครับปลูกหญ้ามีรั้วรอบขอบชิดและระบบไฟมาตรฐานนะครับเพื่อให้พี่น้องชาวศรีบุญเรืองได้ออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือด้านหลังที่ว่าการคือหน้าโรงเรียนสรวของเราเนี่ยนะครับตรงนี้เราก็จะปรับปรุงเป็น ในเวลาเดียวกันเลยประมาณ15ไร่นะครับให้เป็นศูนย์แสดงสินค้าที่จอดรถอะไรต่างๆนานาจะให้อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับส่วนการที่ขุดดินออกจากเขื่อนบั้งไฟแสนตรงนั้นก็จะทำให้เป็นสวนสาธารณะที่สวยงามพร้อมมีถนนหนทางเข้าอันนี้คือแผนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูของเราอยากจะพัฒนาอำเภอศรีบุญเรืองของเรานะครับอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังไว้แล้วก็จะเป็นอำเภอนำร่องนะครับท่านนายอำเภอแล้วก็ส่วนอำเภออื่นๆก็คงจะติดตามมาต่อไปแล้วนโยบายของเรานะครับคือต่อไป1ตำบล1สนามจริงนะครับยากจริงนะฮะเพราะว่า
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนองบัวลำภูร่วมกับท่านปรัชญ์ ศรีหนองโคตร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านกำนันเมื่อวานนี้ก็มาดูสนามที่นั่นที่ว่าการอำเภอที่จริงทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็อยากทำมานานแล้ว พอดีกับที่ทางท่านนายอำเภอท่านมีนโยบายบอกว่าตรงนี้ก็ควรจะเป็นหน้าตาของอำเภอแล้วแต่ก่อนนี้เมื่อประมาณ ผมน่าจะเรียนมัธยมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอล ศรีบุญเรืองครับซึ่งมีคนมาดูเยอะพอสมควรแล้วก็ กีฬาเป็นสิ่งสำคัญ ผมก็ได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องการก่อสร้าง sport complex อยู่ที่บริเวณเขื่อนบั้งไฟแสนแต่ตอนนี้ก็ติดเรื่องเดียวครับก็คือติดเรื่องการเพิกถอนที่สาธารณะเพื่อการดำเนินการก่อสร้างซึ่งท่านดร.วุฒิพงษ์ท่านก็ ให้ความสำคัญกับทุกด้านไม่เฉพาะด้านกีฬาแต่ผมในฐานะที่คลุกคลีอยู่กับวงการกีฬาก็ถือว่า ปัญหาของสังคมเรา
พี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีบุญเรืองทุกภาคส่วนต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจริงๆนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการกีฬานะครับโดยเฉพาะ เราชาวศรีบุญเรืองนั้นนะครับมีความฝันนะครับที่อยากจะ มีที่ดีๆสักแห่งสนามที่สักแห่งนะครับในการที่จะให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาสมาเล่นกีฬากันนะครับเพื่อจะได้เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับก็ฝันอันแรกนะครับอาจจะดูไกลไปหน่อยก็ถือว่าเป็นแผนระยะยาวก็คือเราต้องการที่จะให้ดินแดนศรีบุญเรืองแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นดินแดนแห่งกีฬาโดยมีการอยากผลักดันให้มีการสร้าง sport complex นะครับในพื้นที่ที่ต่อจากเขื่อนบั้งไฟแสนที่จะทำ เป็น sport complex ก็คือกีฬาอย่างครบวงจรนะครับด้วยงบประมาณสักประมาณ500 กว่าล้านเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนศรีบุญเรืองนะครับได้อย่างมากมายมหาศาลโดยเฉพาะเรื่องการจัดการแข่งขันกีฬาระดับชาติตอนนี้เนี่ยนอกจากสนามกีฬากลางแล้วเราก็ยังไม่มีสนามใดที่มีมาตรฐานเพียงพอที่จะรองรับการแข่งขันในระดับนานาชาตินะครับเพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ยนะครับถ้าเราสามารถผลักดันตรงนี้นะครับและมี sport complex ได้สำเร็จเนี่ยนะครับเชื่อว่าศรีบุญเรืองจะเป็นศูนย์กลางแห่งการทางด้านเศรษฐกิจและก็ด้านกีฬาไปในตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับจากทีมท่านนายกวุฒิพงศ์นะครับที่ได้กรุณาให้ความสำคัญนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับได้วางยุทธศาสตร์นะครับในการพัฒนาคนนะครับโดยต้องการจะให้คนศรีบุญเรืองเมืองคนดีเนี่ยนะครับมีพร้อมทั้ง4ดีดีแรกก็คือจิตใจดีนะครับเราทำโครงการหลายๆโครงการนะครับไม่ว่าจะที่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินปลอดอบายมุขปลอดการพนันนะครับแล้วก็ปรับสิ่งแวดล้อมให้ดีก็คือ ช่วยกัน ทำประกอบกิจการต่างๆให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมลดการเผาลดการใช้สารเคมีนะครับ ดีที่4ดีสุดท้ายก็คือ ระบบเศรษฐกิจระบบทุนนิยมนะครับที่ มองว่า มนุษย์เป็นกลไกหนึ่งของระบบเศรษฐกิจปรับมาเป็นระบบเศรษฐกิจแห่งความสุขก็คือ ระบบเศรษฐกิจที่ ทำมาหากินให้มีเงินมีขีดความสามารถเพียงพอที่จะ
นายปลัดศรีหนองโคตรรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วยท่าน เพทายจันกระโทกในอำเภอศรีบุญเรืองนะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูท่านนายกอบต.ตำบลเมืองใหม่นะครับพร้อมด้วยท่านกำนันนะครับของเมืองใหม่เรานะครับวันนี้นะครับผมได้รับนะครับมอบหมายจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับดร.วุฒิพงศ์ศิริสถิตนะครับให้มาสำรวจออกแบบพื้นที่พร้อมกับกองช่างนะครับซึ่งเราจะมีการทำสนามฟุตบอลมาตรฐานนะครับที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองนะครับโดยการจะนำดินนะครับจาก ในส่วนของเป็นที่นะครับสาธารณะนะครับอยู่ที่ตรงข้ามเขื่อนบั้งไฟแสนนะครับซึ่งเป็นจุดที่เรา ให้พี่น้องประชาชนมาเล่นกีฬาในส่วนของรถวิบากนะครับแล้วก็นะครับมีการปรับปรุงพื้นที่นะครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ที่ว่าการอำเภอซึ่งจะเป็นที่จอดรถนะครับจำนวน 15 ไร่นะครับเพื่อบริการพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะได้การทำการขุดสระนะครับสาธารณะเพื่อจะเป็นที่รับน้ำนะครับแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนในส่วนของตำบลเมืองใหม่เรานะครับได้ใช้นะครับในยามแล้งด้วยนะครับ
เรืองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับกับท่านรองนายกรวมทั้งประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ได้กรุณานะครับเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพนะครับในเรื่องทรัพยากรมนุษย์โดยเฉพาะอำเภอศรีบุญเรืองนะครับตั้งเป้าในการพัฒนาให้คนศรีบุญเรืองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับในเรื่องของ 4D เพราะนั้นการที่จะทำให้คนศรีบุญเรืองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงได้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีสนามนะครับในการสนามมาตรฐานนะครับในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับในการจัดการแข่งขันก็ดีหรือมาออกกำลังกายในช่วงเย็นก็ดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้เห็นความสำคัญนะครับ ให้กรุณาส่งทีมช่างนะครับกับท่านรองนะครับมาสำรวจพื้นที่นะครับเพื่อจะเตรียมการวางแผนนะครับในการที่จะ สร้างสนามกีฬามาตรฐานซึ่งจะใช้ในการแข่งขันแมตช์สำคัญนะครับในโอกาสต่อไปนะครับขอขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับที่ได้มาสำรวจนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองใหม่นะครับโดยท่านกำนันโพทองโพแก้วนะครับเป็นคนดูแล ก็ได้ทำ สนาม มอเตอร์ไซค์วิบากให้น้องๆลูกๆหลานๆได้ออกกำลังกายนะครับ ที่ตรงนี้มีประมาณ100 กว่าไร่นะครับ มีความผมตั้งใจว่าอยากให้เป็น sport complex ก็ได้นำเรียนนะครับท่านประธานสภาท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับให้มาดูนะครับ เพื่อมาจะออกแบบเพื่อมาช่วยนะครับผลักดันนะครับให้มันเกิดเพื่อพี่น้องชาวตำบลเมืองใหม่นะครับจะได้มีสถานที่ออกกำลังกายมีสนาม แข่งขันกีฬาที่เป็น มาตรฐานระดับโลก ครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะมีการ จัด กีฬาแห่งชาติ ที่ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับผม
พัชรการแก้วเสียงภาพและข่าว เพนภาทับซ้ายขวารายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู